ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
เปลี่ยนท่า
เดินนั่งเดินเดินเดินนั่งเดิน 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 เดินนั่งเดินเดินเดินนั่งเดิน
ว้า
สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่
ดูอายุด้วยดูอายุด้วยจาน
จะให้เต้นจนเอวเคล็ดเอวหักเลยไง
ได้ไหมยังไงได้ไหม
เออ
อย่างนี้พา
เดินนางเดินอยู่นั่นแหละมาเปิดรายการพร้อมเพรียงกันมากเลยคุณผู้ชมมาแล้วเจ้าค่ะสวัสดี
เออ มา
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหา
ผู้หญิงทำมาหากิน คุณแม่คะผมถามจริงเนี่ยก็เข้าสู่ปีที่สองกว่าแล้วนะ
ค่ะ
เมื่อไหร่เราจะพร้อมกันสักที
บอกแล้วว่าอย่านัดอย่านัดนัดทีไรก็เป็นอย่างเงี้ยเละทุกทีเลย
แต่เมื่อกี้ก็เกือบพร้อมนะคุณผู้ชมขาได้อยู่นะ
นี่
เออเออ
performance ดี
ใช
เนี่ยตั๊กเธอจะไปบ่นคุณแม่ไม่ได้หรอกต้องบ่นทีมงาน
่ อืม
ทำไมอ่ะ
เออ
อยู่ๆนึกอยากจะให้เรามาแต่งตัวเซิ้งกระตรงกระติบเลยก็ทำยัดเยียดบังคับ
เอ๊ะอันนี้เจ๊ก็พูดถูก
เหรอไหวไหมล่ะไหวไม่ไหวก็ออกไป
ยังไม่ได้พูดนะ
เด้ดูเหมือนจะมีคนไม่ไหวนะขอใส่ผ้าใบ
เฮ้ยเพื่อนเราเป็นเพื่อน
ไม่ใช่พอดีชุดมันเข้า
วันนี้เราแต่งชุดให้เข้ากับบรรยากาศเนื่องจากว่าอาหารที่เราจะได้กินวันนี้คือลาบค่ะ
อ๋อเหรอ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคุณแม่ดิฉันไม่เคยมีอะไรผิดหวังเลย อาหารมาทางภาคอีสานคุณแม่ก็จะต้องจัดแบบสตองกระติบมา
มีหน้
ถ้าทางภาค
เฉลี่ย
า
ใต้ก็อู้ยเป็นไงเป็นไงโอ้โห
เฉลี่ยเฉลี่ย
อืม
มาเป็นอินตราเดียมาเลยเอ้ย
มีหน้าวันนี้รู้สึกคันมือ
คันมือใช่ไหม
นี่ไง
แสดงว่าจะมีลาภ
คนละ เออคนละลาบค่ะเออไม่ใช่ลาบคันมืออันนี้ลาบกิน
เนาะ
คุณแม่คะแล้วให้เราสะพายกระเป๋าแอร์เมสทำไมฮะเนี่ย
ใจเนี่ยทุกทีเลย
เออ
มีอะไร
ทำเป็นเล่นไป
อืม
บางทีดีไซเนอร์แบบแบรนด์ดังๆมาเห็นพวกนี้อาจจะไป่ทำเป็นกระเป๋าก็ได้นะ
ใช
อ้าวล่าสุดคุณแม่ดูเปล่า
อันไหน
เสื้อต่างประเทศอะข้างหลังอะหลวงพ่อคูณ
จริงป่ะน่ะจริงป่ะ
แบรนด์ต่างประเทศอะ
เออ
เออแต่วันนี้เราจัดของอร่อยถูกปากอย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นกุ้งเต้น
เฮ้ย
เออ มาแนวนี้เลยขอต้อนรับพี่ตุ้ยกุ้งเต้นจ้า
อุ้ย มา
เชิญจ้าพี่ตุ้ยเชิญจ้าพี่ตุ้ยจ๋าเชิญจ้า
ดับเครื่องเลยพี่ตุ้ย
ว้าวพี่ตุ้
วันนี้พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยหวัดดีจ้า
ย
หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
ค่ะพี่ตุ้ยเมื่อกี้จอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เห็นพวกเราเต้นแล้วเป็นไง
สนุกดีครับ
เหรอคะ
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
ไม่พร้อมบอกว่าพร้อมพร้อมนั่นไงเห็นไหมนี่ขายอะไรบ้างพี่ตุ้ยจ๋า
นะ
ก็หลักๆเลยก็จะเป็นกุ้งเต้นครับแล้วก็มีลาบปลาหมึกมีลาบหอยแครงลาบแหนมลาบหอยเชอรี่
อืม อืมอืม อืม
อุ้ยลาบหอยเชอรี่
ลาบกุ้งสุกแล้วก็ลาบดักแด้ครับ
มันห้อยมาอย่างนี้เลยเหรอพี่พี่ตุ้ยจ๋าหมายถึงว่าห่อไว้อยาก
ใช่ครับ
ใช่
กินอะไรก็สั่ง
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาปรุงต่างในในนี้เลย
ครับ
มีไฟไหม
ไม่มีครับ
อ้าว แล้วยังไงอ่ะ
แล้วพี่ใช้รถมอไซค์ไปทุกที่อย่างเงี้ยเหรอพี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เออก็เก๋นะคุณแม่มันมีไฟไม่ได้ไม่รู้จะไปพ่วงไว้ตรงไหน
มันพอดีแล้วมันเต็มแล้ว
ใช่ครับ
มันเต็มแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกี่ลาบคะเนี่ยลาบปลาหมึก
อืม
ปลาหมึก
ลาบหอยลาย
หอยแครง
เออ
หอยหอยแครงเหรอเนี่ย
ครับผมหอยแครง
อันนี้หอยอะไรพี่
หอยเชอรี่
อันนี้เป็นหอยเชอรี่ครับ
แต่ไอ้ลาบดักแด้นี่แหละเพิ่งเคยเห็นน่ะมีด้วยเหรอ
<laughs> มีครับมี
น่ากินมากเนาะ
พี่ทำพี่ทำมากี่ปีแล้วฮะ
ก็ประมาณสิบหกปีฮะสิบห้าสิบหกปีได้แล้วครับ
อย่าไปบีบ โอ้โห
อันเนี้ยนะหนูพี่เหรอโอ้โหนานนะคุณแม่
ครับผม
อ๋อแล้วพี่ไม่ได้มีเตามีอะไรเหรอฮะ
ไม่มีเตาครับก็พวกนี้ก็จะทำสุกแล้วก็แพ็คใส่ถุงใส่ถุงเอาไว้เลย
แล้วมันไม่เสียเหรอพี่ตุ้ย
เพื่อไม่เสียครับเพราะว่ากว่า
มันหมดก่อนเสีย
พี่ใส่สารกันบูด
<laughs> ไม่ได้ใส่ครับ
เพราะบางอันเขาปรุงสุกไว้แล้
ใช่ครับทำให้
สุกไว้แล
วจะไม่มี
้วอ่
สุกไว้แล้วมันจะไม่เสีย
เสีย
า
ง่ายครับ
ใช่จะไม่มีปรุงปรุงปรุงมาเลย
แต่คุณแม่คะ
เออ
ค่ะ
แต่จะมีอยู่หนึ่งลาบค่ะในเจ็ดลาบเนี้ยมีอยู่หนึ่งลาบที่ไม่สุกนะจ๊ะ
คะ คือ
นั่นก็คือ
ลาบดิบ จะลาบไม่สุกก็ต้องลาบดิบสิ
นอกจากจะเต้นไม่พร้อมแล้วนะ มุกก็ไม่เคยพร้อม กูเลยพูดว่ากุ้งเต้น
อ๋อลาบกุ้งเต้น
เมื่อกี้ลาบกุ้งเต้น
ใช่
เป็นกุ้งเต้นเหรอ
เฉยๆ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นครับ
อ๋อ
กุ้งเต้น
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 ก็คือเป็นกุ้งกุ้งเป็นสดๆเลยพี่
ใคร
ใช่ครับ
สุขา
กล้ากินอ่ะใครกล้ากิน
จากบ้านเราอ๋อ
ไหนเนี่ยเหรอ
มีให้ดูด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับมี
ไหนพี่ขอดูหน่อยดิ
ได้ได้ไอเดียพวกนี้มาจากไหนพี่พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยจ๋าได้ไอเดียมาจากไหน
อ๋อนี่ไงกุ้ง
โอ
อุ้ย
ก็
้
เมื่อก่อนก็ทำงานโรงงานนะครับแต่ทีนี้พอ อ่าแฟนเขาพามาเยี่ยมญาติเขา
อ๋อ
แถวแถวอ่ายมราชอะครับ
จ้ะ
ฮ่า
ทีนี้เห็นเขาขายขายยำกุ้งเต้นซึ่งเขาเขาใช้หาบเอา
ฮ่า
อืม
เขาใช้หาบเอาแล้วแต่แต่เราละอ่าหาบเหมือนเขาไม่เป็น
อืม
อ๋อ
หาบเหมือนเขาไม่เป็นก็เลย คิดว่าเออถ้าถ้าถ้าเราเอาเอามาขายเหมือนเขาแต่เราหาบไม่เป็นจะทำยังไง
จ้ะ
เออ
ก็เริ่มต้นจากเป็นจักรยานครับ เอาจักรยานมาแล้วก็มาหาอะไร
ก็เป็นพุ่มเป็นพวงอย่างเงี้ยเหรอพี่เหรอ
อ่าแรกๆเลยก็จะมีแค่กุ้งเต้นครับแล้วก็หอยเชอรี่
อ
เออ
จะมีอยู่สองอย่าง
ืม
เท่านั้น
ครับผม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่ตุ้ยทำงานโรงงานเหรอคะ
ครับทำงานโรงงาน
อ่ะแล้วแล้วลาออกเลยเหรอ
ลาออกเลยครับ
พอมีไอเดียขายลาบก็ลาออกเลย
ใช่ครับ
แล้วอะไรทำให้พี่ตุ้ยมั่นใจ
มีเขาขาย
นั่นสิ
อะจ๊ะว่าลาออกจากงานประจำอะ
เออมันจะได้ดีก็ว่า
ก ถามถามถามแม่ค้าที่เขาขายอยู่อะครับว่าเขาได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
จ้ะ
เขาก็ได้บอกว่าได้อยู่ประมาณวันหนึ่งก็ห้าถึงหกร้อยบาท
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเราทำงานก็วันหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยฮะเต็มเต็มที่ก็เต็ม
อ่า
สามร้อย
ที่ก็ไม่เกินสามร้อยครับ
อ๋อ
บวกลบคูณหารแล้วเรายังเหลือนะถ้าขายของ
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยลาออกจากงาน
ก็เลยลาออกจากงานแล้วก็พากันมาเริ่ม เริ่มจากจักรยาน
อืมอืม
ทำจักรยานก็พากันเอา มันทีแรกก็จะมีแต่ฝาชีอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีอะไรรองนิดหน่อย
อืม
แล้วมันเป็นอย่างที่คิดไหม
ก็ค่อย
ได้ตังค์เยอะกว่าโรงงานไหม
ก็ ได้เยอะครับได้เยอะแต่แต่กว่ากว่าจะเข้าที่เข้าทางได้ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควร
กี่เดือน
อือหือ
ก็ประมาณสองถึงสามเดือน
พี่ก็ไม่ถอยเหรอพี่ก็ยังสู้ต่ออย่างเงี้ยเห
อืม
ไม่ถอยครับก็
รอ
ลาออกแล้วไง
ทำทำไปเรื่อยๆคือต้องเดินหน้าอย่างเดียวครับ
ลาออกแล้วไง อืม
อ๋อ
พอถึงถึงตอนนั้นก็ต้องต้องเดินหน้าอย่างเดียวแล้ว
แล้ววันนี้วันนี้พวกหนูจะได้กินแม่ลาบพี่อะ
ได้ครับได้
แต่ว่าคนรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ตอนที่แรกๆที่พี่ขายอ่ะ
ข้างเขา เออ
แรกๆแบบเขาเขาติไหมว่าเอ้ยรสชาติเป็นยังไงอะไรนานไหมก่อนลูกค้าจะติดรสมือ
อ๋อ ไม่ครับไม่ครับคือลูกค้าที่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 ซื้อเราแรกๆเลยก็เขาก็บอกก็โอเคนะแต่โดยโดยโดยปกติแล้วเราพื้นเพเราเป็นคนอีสานใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
เราก็เคยทำของพวกนี้อยู่แล้ว
อือหือ
เคยทำของพวกนี้อยู่แล้วเป็น
รสมือง่ายๆเลย
คือ
ประจำ
คือประมาณว่าเราทำอร่อยว่างั้น
อืม พี่ไฮาย
นะ
คนอีสานจะมีฝีมือในการตำส้มตำลาบ
เออเออ
น้ำตก แต่กำเนิดเลย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
มันเป็นอาหารพื้นถิ่น
ใช่ส่วนใหญ่นะพี่สุเนาะ
เป็นอาหารพื้นถิ่นก็ถือว่าแบบเบสิก
เป็นอาหารพื้นถิ่น
เพราะว่าเราทำกินของเราอยู่แล้ว
มาก ใช่
แต่ก็มีคนดูถูกเขานะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหมพี่บอกว่าเอ้ยจะไปรอดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีครับมีมี
เหรอ
เขาว่าไง
ก็เพื่อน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 ๆที่โรงงานเดียวกันที่ที่เคยทำเขาก็
อืม
ค่ะ
เขาก็มีคนถามนะว่าเฮ้ยจะไปได้เหรอจะทำได้เหรอจะขายได้เหรอ
อืมอืม อืม
อืม
อ่าในในในตัวเราเองเราก็มั่นใจอ่ะมั่นใจ
อืม ว่าเราไปรอด
ว่าเราไปรอดเพราะว่า เมื่อก่อนเราเราเคยทำให้เขากินเขายังบอกว่าอร่อยเลย
อืม
โอ้
อืม
ทำไมเราจะไปไม่รอด
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พวกเราจะได้กินพี่ไหม
เดี๋ยวก่อนได้กินขอถามก่อนแล้วมาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ตอนไหน
ก็เพิ่งมาเปลี่ยนได้สองปีนะครับคือพอฐานลูกค้าเราเยอะขึ้นลูกค้าโทรมาสั่งแบบไกลๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ขายเป็นจักรยานมาสิบสี่ปี
อืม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 
ใช่ครับ
แล้วเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์
เพิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สองปีพี่ตุ้ยจ๋าทะเบียนขาดด้วยนะมอเตอร์ไซค์พี่
ใช่ครับ <laughs>
นี่ปีหกสามนะพี่
อย่าไปทักเขาสิ
เนี่ย
อย่าไปทักเขาสิ
สิบสี่
จะไม่ทักทำไม มาโถ
เนี่ย
เอ้ยมาทักเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปนี่เดี๋ยวพวกพี่เขาก็เรียกหรอกเอาอย่างงี้อยากกินยัง
สิบสี่พฤษภาหกสี่ก็ปีนึงแล้วนะ
โอ้โหนี่ เมื่อไหร่จะได้กินเอางี้ดีกว่า
อ้าวเด็กๆยกลาบมาจ้า
เออ
อ่าพี่ตุ้ยคะเดี๋ยว
ตุ้ย
พวกเราพวกเรากินไหมกุ้งสดๆอ่ะ
กินกินไม่กินไม่กิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรยำให้ทีมงานกินก็ได้
หนูกินหนูกินได้หนูกิน
ขออนุญาตเดินผ่านตัดหน้าร้านนิดนึง
ครับ
นี่คุณผู้ชม
ตุ้ย
จะเอาอะไร
ตุ้ย ฮะ
เอาอะไร
ยำอะไรมาตั้งอย่างเนี่ย
ข้างหน้านี่ตั้งสี่ห้าอย่าง
เขากำลังยำกุ้งเต้นเดี๋ยวก่อนได้ปะ
เอาละ
อย่าถือสาเลยเนาะคุณผู้ชมแหมก็เพราะว่าลาบกุ้งเต้นแล้วก็ลาบดักแด้เนี่ยไม่ใช่ของหากินได้ง่ายๆค่ะ วันนี้พี่ตุ้ยมาถึงที่แม่แม่ก็ต้องขอชิมขอจัดให้ครบทุกเมนู
นี่กำลังจะยำกุ้งเต้นนะคะเต้นสดๆเลยแล้วก็อีกอันนึงคือเอ่อทุกอย่างห้อยไว้ตรงนี้เลยหยิบของจับง่ายพี่ตุ้ยเชิญ
ใช่ครับ ครับ
เลิศค่ะ
พี่ตุ้ยขายเมนูละกี่บาท
ก็เมนูละห้าสิบบาทครับ
อืม
แล้วกุ้งเต้นไปรับจากไหนอะพี่
กุ้งเต้นจะมีอ่าเถ้าแก่เขาส่งให้ครับผม
อืม
ก็รับเข้ามาอีกทีหนึ่ง
แต่เขาบอกตอนนี้กุ้งฝอยมันหายากไหมคะพี่
ก็พอสมควรครับหายากพอสมควร
อืม
มันเป็นฤดูไหม
อ่าเป็นฤดูไหมก็ไม่ไม่เป็นฤดูครับเพียงแต่ว่าบางบางช่วงเขาจะล้างบ่อฮะมันก็เลยมันก็เลยทำให้หายากหน่อยใช่ครับ
เราก็เลยจะต้องหยุดชะงักไปบ้างใช่ไหมอ่า
พี่ตุ้ยแล้วรถเนี่ยพี่ตุ้ยทำเองเหรอทำมาแขวน
ต่ออะไรอย่างเงี้ย
โน่นนี่นั่นน่ะ
ใช่ครับ
ต่อเองหมดเลย
ต่อเองครับ
เก่งเนาะ
วันวันวันขายกุ้งที่มันเต้นเต้นกี่กิโล
โอ้
ก็ถ้าช่วงปกติก็ประมาณวันละสี่โลครับ
โอ้
ก่อนหน้านี้ก็สี่ถึงห้าโลได้
โอ
โอ้้
แต่ยำดักแด้อร่อยมากนะคือครั้งแรกที่เคยกินแบบลาบ
<laughs>
หรอลาบแบบ
แบบเนี้ย
อร่อยไหม
นี้ใช่ไหม
ใช่อร่อยมากหนูลองดูดิ
ปกติเราจะกินแต่คั่วเกลือเนาะ
อืม
พอเอามาพอเอามาใส่ลาบแล้วอร่อยเลยอ่ะ
อืม เนี่ยหนอนดักแด้เหรอ
เออดักแด้พี่ขายหมดทุกวันไหมพี่ตุ้ย
เออ
หมดทุกวันครับ
วันหนึ่งได้กี่ตังค์พี่ตุ้ยจ๋าเอาเอาแบบพริกๆนะเอาพริกก่อน
เอาแบบพริกๆก็วันละสองพันนะครับ
อืม
พี่ขายหมดทุกวันเลยเหรอ
หมดทุกวันครับ
แล้วพี่จะมารายการเราทำไมอ่ะ
เผื่อก็จะเพิ่มยอดไงหนู
ให้ดูว่าเขาเป็นนักสู้
อ๋อ
คุณผู้ชมขายแบบนี้กว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยขายมาก่อนสิบสี่ปีเป็นจักรยาน
อ๋อ
แล้ววันนี้ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่แรกอ่ะพี่ตุ้ยจ๋า
อ่าจากเมื่อก่อนลูกค้ายังไม่เยอะมากครับก็จะ
อืม
ค่อยๆไป
ใช่ครับก็จะขายแค่เฉพาะบริเวณเยาวราชอย่างเงี้ย
นี่ไง
พอไกลๆสั่งแล้วไปไม่ทัน
ใช่ครับ
นี่ไง
เราไม่ได้มงได้เมื่อยอะไรนะ
คุณผู้ชมค่ะเวลาเห็นกุ้งเต้นอย่างเงี้ยเนี่ยคนที่กินเป็นนะหนุ่มๆที่เป็นแบบนักดื่มนะเขาจะกินแล้วก็ไม่ไม่โลก
เนี่ย คุณแม่กินเป็นไหม
ไม่โลกกินไม่เป็นมันดิบไม่โลกสวยนะเพราะว่าอันนี้เป็นวิถี
อ๋อ เออ
เป็นวิถีของ
เขากินกันมานมนานแล้ว
ของธรรมเนียมของขนบของเขากินมานมนานใช่
อืม
นี่ เนี่ยนักดื่มชอบโอ้พี่ตุ้ยแล้วเมื่อไหร่คนเขาจะได้กินเพราะมันเต้นออกหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวตุ่นจะกินให้ดู
เนี่ยหนวมเห็นนะหนวมกินอ่ะที่บ้านอ่ะที่สกลนครอ่ะเขากินเต้นเต้นอย่างเงี้ยเขาก็กินอุ้ยแต่คุณแม่เต้นมาเต้นเข้าหน้าฉันด้วย
อืม อืม มามาตุนมา ขอคำแต่อยากอยากลองอยากลองไม่เคยกินนะแต่จะลอง
อ๋อเหรอ
แต่อร่อยมากอร่อย
พี่ตุ้ยเลอะเทอะเหมือนกันนะ
<laughs>
ยำแกกระจายไปด้วย พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยไปนั่งกับพี่ไฮายไปแล้วไปบอกวิธีกินเขาหน่อย
กว่าจะได้กินก็พอดีกุ้งหมดเหลือแต่ผัก
หนึ่งสองสาม มันออกอ่ะมันออก
เออ พี่พี่ไปไปมามาเนี่ยเหลือกุ้งในจานไม่กี่ตัวเองอะ
มันออกอ่ะ
มัน
อืม
ออก
พี่สุ
รสชาติมันก็ดีนะกรุบกรับกรุบกรับดีนะ
มาข้างนอก
เหรอเหรอเหรอ
มันไม่รู้สึกหรอกเพราะว่ามันอืมเพราะมันตัวมันเล็ก
เออ ไม่เขาใส่ข้าวคั่วเยอะไง
เออ เออเนี่ย
อืม
อืม
แล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันไปไกลกว่าเดิมไหม
รสชาติไม่น่าเกลียด
ใช่ครับไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วก็
คุณแม่นั่งไหม
ขับแถวไหนบ้างไม่เป็นไร
ก็ จะไปแถวอ่าวัดภูเขาทองครับวัด
อืม
อ๋อเมื่อวานเราเพิ่งไปมา
ภูเขาทอง
ที่ไหนนะแม่
อ๋อภูเขาทอง
วัดภูเขาทอง
แล้ว
อืม
ตรงใกล้ๆกับสนามหลวง
ก็สวนมะลิ
อืม
อืม
แล้วก็เข้าวัดเทพสุรินทร์
ไปเรื่อยเลย
อืม
ฮะแล้วก็ไปวัดไตรมิตร
อืม
แล้วก็เข้าโรงเรียนโอเดียน
โอ
ไปทำบุญเหรอพี่
้
ขายของครับ
ตั้งแต่กี่โมงเสร็จ
ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสามครับ
จบที่
ก็จนกว่าของจะหมดครับก็ประมาณสามทุ่มครึ่งครับประมาณ
อื
อืม
บ่ายสามสามทุ่มอืมพี่จ๊ะ
ม ส่วนใหญ่แล้วว่าคนที่ชอบรสอาหารจัดๆหรือนักดื่มอ่ะเขาจะชอบ
ลูกค้าประจำเยอะไหมพี่
อร่อยแต่มันใช่เลยนะแม่รสชาติมันใช่เลยนะ
ชอบทาน อืมลูกค้าประจำ
อืม
ลูกค้าประจำก็จะเป็นคนทำงานซะส่วนมากอะครับ
เยอะไหม
ก็เยอะเยอะเยอะพอสมควร
สิบหกปีอ่ะไม่เปิดร้านอ่ะเราก็มีลูกค้าแล้วนะ
อืมถ้าเปิดร้านมันจะ ไปไม่ถึงลูกค้าฮะอย่าง อย่างสมมติ
อ๋อ
แล้วไม่คิดว่าลูกค้าจะมาหาเราเหรอพี่
ว่าวันเนี้ย วันเนี้ยเราอยากกินแต่เราไม่อยากไปที่ร้านอ่ะ
อืม
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นเออ
ไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหม
ไม่โกรธนะ
พิธีกรจะลมสวิงนิดนึงนะไม่ใช่ขอโทษนะคะ
แต่แต่ถูกนะวิ่งไปหาลูกค้าทุกวันนี้รอลูกค้า
ใช่พี่ตุ้ยคิดถูก
ใช่ครับ
มาหาไม่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะเจ๊เนาะ
ไม่ได้แล้วจ้ะ
ใช่ใช่
อืม
คือบางทีลูกค้าที่เขาประจำจริงๆอ่ะเขาจะโทรมาถามว่าเอออยู่ตรงไหนแล้วมาหาหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้
เราก็จะพุ่ง
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ไปได้เนาะรออีกนิดนึงนะพี่กำลังจะถึงแล้วอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้าประจำเยอะ
อืม
ใช่ครับ
พี่เคยเลิกขายแล้วไปทำอาชีพอื่นไหม
อย่างเงี้ย
ก็มีครับมีเลิกขายอยู่พักหนึ่งช่วง
อ๋อเหรอเคยด้วยเหรอ
ใช่ครับช่วงน้ำท่วมฮะหากุ้งไม่ได้
แล้วรุ่งไหมนั่งนั่งยืนยืนนั่งนั่งยืน
อ๋อ
ช่วงน้ำท่วมหากุ้งไม่ได้ก็ไปไปทำรปภอยู่ประมาณสัก สามสี่เดือนได้มั้ง
แล้ว work ไหมคะ
ถามว่า work ไหมมันก็มันก็พอไปได้ฮะแต่เรารักอาชีพนี้มากกว่า
และอาชีพนี้กับบรปภเงินไหนดีกันพี่
อันนี้ดีกว่าครับอันนี้ดี
โอ
แล้วมัน้ได้เจอผู้คนด้วยเนาะ
กว่า แล้วก็ใช่ครับได้เจอกับลูกค้าแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าเวลาเขากินของของเรา
แสดงว่าแกไม่ชอบงานที่อยู่กับที่
เออ
หนูว่า
ก็ลูกค้าเขาอะเนาะมีทั้งคนเดินมีทั้งคน
ใช่ครับ
จรมา
หนูว่าพี่ตุ้ยได้ได้ทำอาหารบ้านอาหารถิ่นตัวเองด้วยเลยมี
ใช่ครับ
มันเลยมีความสุข
ความสุขใช่ไหม
ใช่ครับ
ถนัดถนัดอืม
กินเหล้าไหมเราอ่ะ
จริงๆอ่ะอาชีพ
อ่ะไม่กินครับ
อ๋อ
อาชีพอาชีพรปภเอง ก็ทำงานหนักอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
อย่าลืมนะว่าต้องเดินอด
อืม
ใช่ครับ
นอน
ใช่
อ๋อ
อืมแต่อาชีพนี้พี่ตุ้ยลืมตาอ้าปากได้เลยเห็นบอกว่ามีทั้งรถแล้วก็ทั้งที่ดินเหรอพี่เหรอ
ได้เลยครับ ครับ
อืม
มันมันเหมือน
มีมีรถมีบ้าน
อุ้ย
มันเก็บออมได้ใช่ไหมมันมีเหลือมันมีเหลือ
ใช่ครับมันสามารถที่จะเก็บออม สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้
อืม
ได้ข่าวซื้อเงินสดด้วย
เอาไม่ได้ซื้อเงินสดครับผ่อนเอาเหมือนกัน
แม้ว่าเราไม่ได้ข่าวมาจากไหน
<laughs>
รู้ดี
ได้ข่าวมาจากไหนวะ
แหมรู้ดีจริงได้ข่าวว่าซื้อเงินสดด้วยมันเนี่ยรู้ดีจริง
รู้ดีกว่าทีมงานอีก
ก็สามารถที่จะมีรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะนะพี่ตุ้ยเนาะ
มีดมีดอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวหนูอุดหนุนนั่นเนี่ย
อะไรเอาอะไรเอาอะไร
หนูดักแด้ไหมฮะ
ไม่ไม่ดิยำให้ดิยำให้สดๆสิ
ไม่ไม่
ไม่ยำ
ไม่ยำก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่ยำ
มีรถกระบะด้วยเหรอพี่
ก็มีรถกระบะหนึ่งคันแล้วก็เก๋งหนึ่งคัน
โอ้เก่งด้วยว่ะ
เลิศนะคะ
บีเอ็มเลยเหรอ
คุณผู้ชมฟังนะนี่แหละทำไมเราถึงเชิญพี่ตุ้ยมาพี่ไฮถามว่าขายดีอยู่แล้วแล้วมาทำไมนี่ไงถึงบอกไงว่าคุณผู้ชมขายดีอยู่แล้วแต่เราอยากเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรบ้างจากการที่ลุกขึ้นมาแล้วขายดี
ครับ
ส่งกำลังใจให้คนอื่นส่งพลังให้คนอื่นที่คิดว่าตัวเอง ถึงทางตันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดูพี่ตุ้ย
ถ้าเราอยากจะกินให้เราไปหาพี่ตุ้ยได้ที่ไหนบ้างไปดักเมื่อกี้บอกอีกทีก็ได้ค่ะ
ก็ไป วัดภูเขาทองครับที่หลักๆเลยก็จะมีวัดภูเขาทอง แล้วก็วงเวียนโอเดียนวัดไตรมิตรนี่ที่ที่ที่จะจอดประจำฮะแล้วก็เยาวราช
สี่ห้าจุด
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้าเราเยอะขึ้นพี่ไม่ไม่เอากระบะเลยอ่ะพี่
กระบะมันจะไม่สะดวกในการเข้าซอยเล็กซอยน้อย
แถวย่านเยาวราชแถวนั้น
แล้วก็หาที่จอดลำบาก
คุณแม่ไปขี่จักรยานรู้เลยว่าการจะเอารถใหญ่ไปเนี่ยไปตามซอย
แล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะมันซอกแซกหนีตำรวจได้เรื่องทะเบียน
เมนูนี้คือมีแบบนี้ทุกวันไหม
มีทุกวัน
แต่ของแล้วแต่ฤดูกาล
มีทุกวันครับ
ก็อย่างอื่นไม่มีนอกจากลาบเหรอพี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วข้าวเหนียวล่ะ
ข้าวเหนียวไม่มีครับ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าเขาจะซื้อเป็นกลับไปแล้วเขาจะจะนึ่งข้าวไว้เอง
ถือว่าเป็นอาชีพเป็นลาบ ทั้งหลายทั้งมวลที่ทำทำเงินเลี้ยงชีพได้นะพี่
ได้เลยครับสามารถที่จะดูแลครอบครัวได้
แบบต้องขอชมพี่ตุ้ยนะว่าเข้าใจแบบคิดไอเดียเนาะว่าทำแต่ลาบแต่แต่สารพัดลาบอะไรเงี้ยเนาะ
นี่ไงง่ายๆนะก็ไม่ได้ยากอะไรนะถ้าคิดจะทำอ่ะ
ใช่อย่ามีข้อแม้ คือบางคนอาจจะแบบว่า
อย่าสงสัย
ไม่พร้อม ไม่พร้อม
เมื่อไหร่มึงจะพร้อม เนาะพี่ตุ้ยเนาะไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่มีโอกาส
โอ้เนี่ยไม่ไม่ใช่คุณแม่
ทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมดทุกคนครับ
จะเริ่มหรือเปล่า
จะเริ่มลงมือทำหรือเปล่า
ตุ้ยพูดดีตุ้ยพูดไป
อย่างอย่างผมเนี่ยเริ่มทุนเริ่มลงทุนเริ่มแรกเลยก็อยู่ประมาณสักพันกว่าบาทเนี่ยประมาณพันกว่าบาท
เห็นไหม
ทุกคนต้องฟังพี่ตุ้ยนะ
ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนเลยขอขอแค่เรามีความคิดที่จะทำแค่นั้นเอง
และต้องไม่ขี้เกียจ
และใช่และที่สำคัญคือไม่ได้ต้องอะไรเยอะเลยนะอาหารที่เรามีฝีมือที่เรามีทำเป็นอยู่แล้ว
ใกล้ตัวเรา
พื้นถิ่นใกล้ตัว
คือเราต้องคิดว่าเราถนัดถนัดแบบไหน แล้วก็พยายามทำแล้วก็ดัดแปลงไปเรื่อย
ๆพี่รักอาชีพนี้ไหมรักไหม
รักมากครับ
รักเอ้ยดูดิ
รักมากกว่าเมียไหมเอางี้ดีกว่า
รักมากกว่าเมียรักมากกว่าเมียครับ
น่าหนูรักมากกว่าเมียอีกว่ะ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณเรื่องราวดีๆพี่ตุ้ยขอบคุณกำลังใจดีๆขอบคุณคำแนะนำดีๆคุณผู้ชมค่ะโอกาสมันมีให้เราอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราอ่ะพร้อมที่จะลงมือมันไหมใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบนั่งรอคอยวาสนาเมื่อไหร่ฉันจะแบบตำหนิตัวเองว่าไม่มีโอกาสไม่มีหนทางอะไรเงี้ยอย่าเนี่ยลุกขึ้นมาทำกินแบบนี้แล้วคุณก็จะ เป็นส่วนหนึ่งที่แบบดูแลครอบครัวได้อย่างแข็งแรง
ครับ
พี่ตุ้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณ ครับ
ใช่
สละเวลา
เราได้กำลังใจจากพี่ตุ้ยซะอีกเนาะ
อ่าแล้วช่วงหน้านะคะเราก็มีเรื่องหอมๆของสาวๆมาฝากกันห้ามพลาดนะจ๊ะสักครู่หนึ่งจ้า
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
เร็วๆได้ยังยังไม่เทแล้วให้เอาไปมันนี่ดิ
จะได้หายเหม็นสักที
คุณนายเชิญนะคะเดี๋ยวใหญ่ด้วยอ้าวพิธีกรไปไหนแล้วเนี่ย
หายหมดเลยค่ะ
ทำอะไรกัน
เออไม่มีอะไรค่ะคุณแม่
มานี่
คุณแม่จะพูดดังสิอายเขา
เออทำไมอ่ะพวกเราดูมีพิรุธหรือไงอ่ะ
ยิ่งกว่าพิรุธอีกมาก
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องชายสวัสดีจ้า
น้องชายมาจะพูดเสียงดังสิ
สวัสดีค่ะ
ไอ้เรื่องแบบนี้ใครก็พูดเสียงดังกัน
พูดเสียงดังได้ไงล่ะคุณแม่
อะไรล่ะเรื่องอะไร
เฮ้ย
เรื่อง
ไหนมันเป็นยังไงคะ
เมื่อกี้เขามาตั้งโชว์ตรงนี้นี่เราก็ไม่ต้องอายแล้วสิ
ไม่ต้องอายแล้วสิคุณแม่
ปัดโธ่เอ้าน้องชายนั่งนั่งเรื่องนี้ต้องคุยกันยาวน้องชายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลย
คุณแม่ไอ้เรื่องแบบนี้มันมันต้องอายไม่ใช่เหรอ
ของรุ่นคุณยังต้องอายอีกเหรอ จริงๆทรายมีคนแบบนี้ไหม
มีค่ะ จริงๆแล้วเป็นปัญหาที่แบบเรื่องใหญ่มากใช่
ตอนแรกสุดเลยทรายมองเห็นอะไรทำไมถึงกล้าที่จะทำมูสยินดี
จริงๆแล้วว่าทรายเป็นคนที่เจอกับตัวเองพี่หนูแหม่มอันนี้อันนี้ต้องบอกแบบไม่อายเลยนะคะเพราะว่า
ในช่วงชีวิตของคนเราใน
ใช่
ในช่วงหนึ่งของชีวิตคุณจะต้องเคยผ่านการอ่ะอย่าลืมนะว่าเรามีตกขาวผู้หญิงทุกคนต้องเป็นทุกคนต้องมีเรามีรอบเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องกลับมาดูตัวเองเมื่อเกิดปัญหา
ใช่ค่ะจริงๆแล้วว่าไซไซเริ่มเป็นอันนี้ขอพูดแบบแชร์ประสบการณ์เลยตั้งแต่มหาลัยคือตอนนั้นวัยรุ่นเราก็ยังไม่มีความรู้เรื่องเรื่องตรงนี้ค่ะก็มีการแบบใช้น้ำเปล่าใช้สบู่เหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างนั่นแหละค่ะก็ใช้แต่ว่ามันทำให้คงอยู่กับที่ค่ะกลิ่นเราไม่ได้หายแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราแบบไปเจออากาศร้อนๆหรือเราเผลอกินแบบพวกซูชิอ่ะของทรายจะแพ้ซูชิมากพอกินปุ๊บหนูจะมีอาการทันทีเลย
เราจะรู้ตัวเรา
จะคันจะมีอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยมีกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
คุณจะมีปัญหา
ใช่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันพอตอนนั้นเนี่ยก็รักษาถูๆไถๆไปค่ะพอด้วยความที่ว่าเจอลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเยอะพอทำน้ำหอมมาดามฟินออกมาปีแรกปุ๊บลูกค้าก็เริ่มมาปรึกษาว่าคุณทรายทำไมไม่แบบทำสำหรับจุดซ่อนเร้นบ้างเพราะว่าบางทีหนูว่าตัวหอมแล้วอะไรหอมแล้วบางทีก็แบบไม่มั่นใจค่ะเรื่องกลิ่นเราก็เลยหันกลับมาเฮ้ยย้อนกลับไปตัวตัวเองก็ ก็มีปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอดไม่ได้มีการแก้อะไรที่มันจริงจัง
เห็นด้วยคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเข้าใจว่าใช้อะไรล้างก็ได้
ใช่
จุดซ่อนเร้นเมื่อก่อนเราเข้าใจแบบนั้นแต่เพิ่งจะรู้จักจากคุณหมอเวลาเราไปหาผู้เชี่ยวชาญหรือคุณหมอเองเนี่ยเวลาเราไปตรวจอย่าลืมว่าหนึ่งปีเราจะตรวจหนึ่งครั้งเราจะตรวจหามะเร็งเราจะตรวจความปลอดภัยของร่างกายเวลาตรวจเนี่ยเขาจะบอกว่าจุดซ่อนเร้นไม่ใช่ว่าจะทำความสะอาดด้วยอะไรก็ได้
ใช่ ใช่
อันนั้นอันนั้นผิด
จริงๆแล้วผู้หญิงทั่วไปเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเพราะเราละเลยไม่ได้ล้างไม่ดูแลมันแต่จริงๆแล้วน้องสายคิดว่าสาเหตุหลักของมันมาจาก
สาเหตุหลักจริงๆมีหลายสาเหตุมากค่ะอย่างแรกเลยคือเรื่องอาหารการกินสองฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดเลยคือชุดชั้นในค่ะคุณหมอก็จะบอกว่าชุดชั้นในเนี่ยสำคัญมากบางทีแบบแนบเนื้อแน่นเกินทำให้เกิดกลิ่นขึ้นมาทำให้เกิดอาการคันขึ้นมาใช่ค่ะ
ในจุดซ่อนเร้นเองจะมีความเป็นกรดและความเป็นด่างเพราะฉะนั้นมูสยินดีได้ผ่านการ รู้ผ่านขั้นตอนเหล่านั้นมาแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรามีค่า พี เอช ที่สมบูรณ์
เดี๋ยวต้องขอคุณทรายไปให้ลูกน้องคนหนึ่งคุณแม่
ค่ะ
เดินให้เรารู้เลยกลิ่นมันมา
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่ไม่เปิดใจไม่เปิดใจและอายที่จะปรึกษาหรือเข้าไปหาซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้าไซมีหนักกว่ากว่าอย่างนี้นะคะคือบางทีไปขึ้นเครื่องเนี่ยใส่เลกกิ้งนี่คือคนข้างๆคือได้กลิ่นเลยค่ะไซถึงบอกว่าตัวเนี้ยคือไซไซกล้ากล้าแบบให้เขาเอาไปลองใช้ฟรีๆเลยลองใช้เลยแล้วค่อยกลับมาซื้อไซใหม่
งั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเลย
จริงๆแล้วไซบอกว่าผู้หญิงสมัยใหม่ไม่อายแล้วค่ะเรื่องเรื่องนี้เพราะว่าเราต้องมั่นใจในตัวเองหรือว่าภูมิใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากคือไม่ใช่อะไรก็ได้ที่จะไปล้าง
มันเป็นอะไรที่บอบบางมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
แบบว่าบางครั้งเนี่ยไปใช้อะไรที่มันไม่นั่นมันแพ้ได้ด้วย
ใช่
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
สำหรับส่วนผสมหรือว่าเนื้อมูสเองเนี่ยน้องทรายอยากอยากให้คุณผู้ชม
ทรายจะบอกว่าอย่างแรกที่ทรายคุยกับดรที่ทำตัวนี้ให้ทรายมันสำหรับจุดซ่อนเร้นแต่อย่างหนึ่งที่มาดามฟินทำมาแล้วเนี่ยคือต้องให้ลูกค้ารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เวลาที่ล้างปุ๊บตอนเช้าตอนเย็นสามารถพิสูจน์ได้เลยว่ามันมีกลิ่นอยู่หรือเปล่าถ้ามีกลิ่นเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกเคสค่ะ
อยากดมจังเลย
ใช่ค่ะ
อยากลอง
ไปถึงดมอะไรดม
ขอพิสูจน์กลิ่นหน่อยนะคะ
ค่ะ
เป็นมูสนุ่มๆอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะออกมาเหมือนวิปครีมเลยค่ะ
หอม
ขอลองมั่งเนาะ
กลิ่นละมุนละมุน
ตั๊กเดี๋ยวเรา
สะอาดสะอาด
เดี๋ยวขอไปลองแป๊บ
เอาไว้เสร็จรายการแล้วก็ลองเขาให้ลองดมกลิ่นเฉยๆแล้วสารสกัดล่ะคะทรายคะ
สารสกัดก็คือจะมีพวกกวาวเครือถั่วเขียวค่ะ
ก็เป็นธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติหมดเลยธรรมชาติหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมูสยินดีให้ทรายเล่าสติกเกอร์
ก็คือสติกเกอร์อันนี้อันนี้คือเราไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะคือเป็นสติกเกอร์ที่ผ่านการทดสอบจากสูตินรีแพทย์มาแล้วใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าเราไม่ได้ไปทดสอบกับคนธรรมดาทั่วไปด้วย ผ่านการทดสอบจากสูตินรีแพทย์เลย คือโดยตรงสายเฉพาะของเขาเลย ใช่ค่ะ ว่าไม่มีการแพ้การระคายเคืองใดๆแน่นอน
ไว้ใจมูสยินดีได้หนึ่งสารสกัดจากธรรมชาติเมื่อกี้ได้บอกแล้วสองได้ผ่านการทดสอบกับกลุ่มของที่เป็นสูตินรีแพทย์
ใช่ค่ะ
อันนี้สามารถใช้ได้ทุกวัน
พร้อมการอาบน้ำได้เลยค่ะ
มันจะชุ่มชื้นสะอาดแล้วกลิ่นหอมนี่ตักใช้มานานแล้วนะ
ถ้าน้องทรายมาแล้วไม่จัดโปรนะวันนี้ไม่ขับรถมาเองจากพิษณุโลก
ก็วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ใส่เอาตัวนี้มาฝากพี่ๆในรายการผู้หญิงทำมาหากินเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังดูอยู่นะคะเตรียม add ไลน์ไว้เลยนะคะที่ at นะคะ วาย ดี เก้าหก นะคะทรายมีจำกัดให้วันนี้ หนึ่งพัน ชุดเท่านั้นวันนี้ให้ หนึ่งพัน ชุดเลยเพราะว่าปกติจัดโปรอะไรไปเนี่ยไม่เคยทันเลยมีลูกค้าทักเข้ามาเยอะมากนะคะ วาย ดี เก้าหก หรือโทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะที่สำคัญวันนี้ปกติเนี่ยหนึ่งขวดหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะใช้ได้นานหนึ่งเดือนวันนี้สามขวดแบบนี้เลยนะคะใช้ได้นานสามเดือน หนึ่งพัน บาทพอค่ะ
ช่วงนี้ร้อนด้วยคุณแม่ควรต้องใช้อย่างยิ่งเลยคุณผู้หญิงค่ะ
ใช่ค่ะ
ควรต้องมี
ใช่ย้ำกันอีกทีนึงนะคะใครจะรับโปรโมชั่นมูดยินดีนะคะวันนี้สามขวดนะคะเพียง หนึ่งพัน บาทไป add ไลน์ไปที่ วาย ดี เก้าหก นะคะหรือที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
ทั้งหมดสามขวดที่คุณจะได้นี้ในราคาแค่
หนึ่งพัน
บาทและสามเดือนและขอแค่ หนึ่งพันสายเท่านั้นนะคะหยิบมือถือขึ้นมาคุณผู้ชมขาแล้วมาที่ add ไลน์กันเลยนะคะ
add ไลน์ที่ แอท วาย ดี เก้าหก หรือโทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
นะ
คุณผู้ชมโทรตอนนี้ได้เดี๋ยวนี้แน่นอนสามขวดนี้ใช้ได้นานถึง
สามเดือน
คุณจ่ายตรงนี้เพียงแค่
หนึ่งพัน บาท
ค่ะ ว้าว
น้องสายย้ำเบอร์โทรอีกที
ค่ะ ศูนย์ สอง นะคะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะหรือ add ไลน์ไปที่ แอท วาย ดี เก้าหก ค่ะ
มันเป็นสิ่งกลิ่นเรื่องความหอมนี่ต้องยอมมาดามฟิน
มันคือเสน่ห์นะ
จะได้หอมทั้งตัวนะ
ใช่ใช่แล้วแล้ววันนี้ขอบคุณน้องสายมาดามฟิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็เลยมีคำคมที่เหมาะกับน้องทรายที่สุดเลยนะคะเขาบอกว่าอยากสวยต้อง
ค่ะ
perfect ต้องดูแลหัวจรดเท้าแต่ถ้าอยากรวยอย่างน้องทรายรวยไปยาวๆเราก็ต้องขยันหาเงิน
ยิ้มสวยๆนะคะยิ้มสวยๆวันนี้เวลาหมดเราก็ต้องลากันแล้วค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน